ครับผมสวัสดีครับผมอยู่กับผมลุงธิตกินเที่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะทำ เมนูนะครับนำเสนอเมนู ที่มีชื่อว่า หมูคั่วพริกเกลือนะครับผมหมูผัดพริกเกลือนะครับผม วัตถุดิบของเราก็มี รากผักชีครับ หั่นฝอยไปเลยครับ โอเคหั่นไปเลยให้ละเอียดนะครับรากผักชี กระเทียมนะครับใส่เข้าไป ทุบนี้ก็ได้ หั่นลงไปเลยนะครับ นี่ พริกเขียวนะครับ ต่อไป ชี้ฟ้าแดงนะครับผม เราจะเน้นเครื่องหน่อยนะครับผม นี่ครับวัตถุดิบทั้งหมดก็คือ สับให้ละเอียดนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองเอาไปทำ ทานได้เลยนะครับผม ครับผม หลังจาก เราสับให้ละเอียดแล้วนะครับ ต่อไป ก็จะเป็น ต้นหอมนะครับ แล้วก็ ความเผ็ดนะครับผม ใครชอบเผ็ดก็หั่นลงไปเลยนะครับ ขี้หนูนะครับ คนชอบเผ็ดก็หั่นไปเลยครับ สามสี่ เม็ดใส่ไปเลย ประมาณนี้นะครับผมเครื่อง เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะเอาหมูลงไป ทอดก่อนนะครับผม โอเค น้ำมันเดือดได้ที่แล้วนะครับผม ทอดหมูครับ ทอดหมูให้เหลืองนะครับผม อันนี้เป็นเป็น พริก ผัดพริกเกลือหมูทอดนะครับผม สูตรลุงธิตนะครับผมสูตรลุงธิตกินเที่ยวนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอให้หมูสุก จนเหลืองก่อนนะครับผม ครับผมหลังจาก หมูได้ที่แล้วนะครับผม เครื่องปรุงที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ เทลงไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เหยาะน้ำลงไปนิดหน่อยนะผม แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะผม <coughs> อ่า ไม่ต้องห่วงครับความอร่อย อันนี้เป็นหมูทอดผัดพริกเกลือนะครับผม ส่วนเครื่องปรุงนะครับผม ก็จะมี เกลือป่นนิดหน่อยนะครับผม ผงนัวนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผงรสดีนิดหน่อยนะครับผม แล้วแต่ความชอบแล้วกันนะครับอันนี้ไม่ได้ห้ามนะครับผม ผัดสักแป๊บหนึ่งพอให้แห้งนะครับผม ครับผม พอผัดได้ที่แล้วนะครับผมอันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ เป็นขั้นตอนท้ายสุดแล้วนะครับ เบาไฟครับ อ่านี่คือ <coughs> เคล็ดลับนะครับผม เคล็ดลับความอร่อยนะครับ คือไม่ได้เด็ดขาดคือมะนาวนะครับผมบีบลงไปเลย นะครับอันนี้คือเคล็ดลับความอร่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม หมูคั่วพริกเกลือนะครับผม หมูทอดคั่วพริกเกลือสูตรลุงธิตนะครับ ช่ำๆ ประมาณนี้นะครับ โอเคปิดแก๊สได้เลยครับผม ครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม หมูทอดคั่วพริกเกลือนะครับผม ฉ่ำๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ หมูทอดคั่วพริกเกลือสูตรลุงธิตกินเที่ยวครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม